สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพเอ่ยน้องที่ฮักแพง พ่อใหญ่สีน้ำมาแล้วพ้อกันอีกกับคลิปชุดใหม่ บาดนี้เอามากล่าวบอนบั้นตามสโลกยิ่งไส้แล้วว่า เอ่อหลิงเหลียวเห็นขบวนดีให้ หาคู่ซ้อนนอนเฮียงเป็นคู่ดูให้ทวนเด้อเพิ่นว่าควรแล้วก็จังเอา ฟังตำราเว้าครับเฮาบ่ยากภายรุ่นเด้ ทรัพย์บ่สูญครับวุ่นวายภายหน้าพิจารณาถ้วนผัวเมียดีสุขยิ่งเด้อค่อยเบิ่งสิ่งจริงแล้วก็เบิ่งเอาเพิ่นว่า คันผู้ชายนี่เพิ่นก็อยากให้เบิ่งว่าลักษณะของผู้หญิงผู้ชาย ก็ฟังไว้ก็แล้วกันนะครับเพราะงี้สิเอามาเว้าสู่ฟังว่าชายเป็นจังซั่นหญิงเป็นจังซี่ตามตำรับตำรา ตำรับครับบ่แม่นตำรา ก่อนตำราไปอีกเพิ่นเฮ็ดไว้ การพิจารณาผัวเมียสิสุขยิ่งค่อยเบิ่งสิ่งจริงแล้วก็เบิ่งเอา ชายผมหุ่นๆเนี่ยเบิ่งเด้อ เอ่อเมื่อถึงกะล้านแย่จักหน่อยนึงอันนี้ใจแผ่กว้างในน้ำเสือสาดขุนพุ่นเด้นะ คันไพ่รุ่นใดครับสดใสเฮืองหุ่งเด้ จูงเข้าห้องโอ้ยสุขล้นซุ่มเรื่องแล้วนี่ก็ได้ ถือว่าเป็นผู้ชายดี คันผู้ยิ่งเนี่ยครับรูปร่างสักลาปากต้านครับยิ้มแจ่มหัวแจ่ม อันนี้ยิ่งหลักแหลมเนี่ยครับบ่ขาดทุนครับนะนอนสอน โอมเอาทอนจนมีกะยา เป็นภรรยาครับซุ่มเย็นบ่ฮ้อนเด้ ตำราเป็นตั้งครับนะขั้นขากเว้าให้ฟังนี่ครับเออ บ่ได้เว้าให้เชื่อเด้อพญานามก็ได้ ยิ่งหลายซ้ำเสื้อครับดีให้หรือว่าขวง อันซุ่มย่างบาดกวงเอาตีนควงธรณีนะครับความดีภายในหากมีล่างเหล่า เอาไปแล้วครับบ้าซุ่มนี่เฮือนซ่านทุกขมอดเด้อ ขอดจองไว้เอาซ่อนบ่เฮืองได้นะครับก็บ่ปานใด บัดผู้ชายแข้งสั่นขาวแดงกำกึงเด้อ อันนี้เรื่องเรื่องสุขครับอยู่เฮียงเคียงซ้อน บ่มีหายครับน้ำใส่ก็บ่ถอยเด้เว้าแต่น้อยเพิ่นเนี่ยบูสร้างแลนหาเนี่ยก็ถือว่าใส่ดี คันไผหาเมียซ้อนกินนอนบ่อยากให้ขมบ่อยากให้คืน สุขราบรื่นยื่นมันอยู่ดีนะครับ หาเบิ่งยิ่งนะครับปานขึ้นเด้อจับขาดูหลาก ศึกษาให้คำสมบ่มียิ่งประเภทนี้ดีคักแท้ครับเป็นแม่สีเฮือนนะครับ คักแท้ๆดิ งานในเฮือนบ่มีบกพร่อง ปานขาใส่ขาขวาก็งามคองครับอยู่ข้างไหนก็ได้ เลี้ยงพี่น้องดีแท้ทั่วถึงแท้แหละดีคักไม่ยิ่งประเภทนี้ คันเป็นผู้ชายนี่คันผู้ชายปากต้านนะครับถ่วมเพิ่นเสียงสูงสูง ผู้ชายนั่นทุกข์ได้ครับเออมุนมีห่อนๆนี่ ยิ่งไหนสอนครับพาโลกก็มองมน คนเพิ่นเว้าว่าชายนั่นบ่ดีเด้อครับผมนะ คันปากครับเสียงสูงๆจังหน่อย คันผู้ยิ่งเนี่ยครับขนตาสั่นว่าเด้อครับทางปลายแดงการเด้อ บ่ยิ่งนี่ขี้ข้านการสร้างมักนอนแท้ๆเด้ สอนร่อนแท้ครับโซฟาก็ใจถอย หูบหยาดย่อยครับเสียงปล่อยก็ลื่นปั่นนี่นี่ครับ บาดนี งานทั้งบ้านครับเฮือนซ่านบ่แต่งยิ่งบ่เฮ็ดเนี่ย แจงขาดถ้วยช่วยซ้ำเติมบ่เศร้าเด้นี่เออบ่ปานใดครับผู้หญิงขนตาสั้น ขันผู้ชายนะครับนิ้วสั้นๆเอ่อล่ามมือถึงคอเด้อ ยิ่งอยู่ซ่อนบ่เศร้ามนหมองเด้ เออเป็นไส้ปองไส้สางบ่ว่างมือดูมันครับไส้ประเภทนี้ สันนิ้วมือใจแผ่กว้างครับบ้าเมียใดเพิ่งเย็นเด้ ถือว่าเป็นผู้ชายจะใส่ได้ ผู้ยิ่งครับ ผู้ยิ่งผู้ใดก็ตามเออ ให้ว่าหลังตีนตุ่มครับนู่นเป็นหลังเตาเด้อ ยิ่งประเภทนี้ใจซื่อแท้ครับโอ้ยหวังตั้งต่อผัว เป็นยิ่งบ่มั่วครับซื่อต่อผัวเดียว เป็นคนบ่เชี่ยวครับเดี๋ยวมองหาสู่ได้บ่มี ใจหาสั่งหาทางสั่งแต่งยิ่งประเภทนี้เพิ่นว่าล่ะเอ้ยแพงคาลานย่าย่านแต่งเอาโลดนะครับเออคันหญิงไหลหลังตีนขึ้นนุ่นถุงหลังเตา คันผู้ชายนะครับชายใดผมแดงแดงเด้อ คือแซงดอกนิ้วทงนี่เออ หญิงหลงซ่อนครับว้ายคือนอนเตาขางนี่เด้นี่ อ่าบ่เห็นทางมั่งมีเมื่อหนาเด้ ทำการฆ่าลุบหนาบ่ถอยครับเออใส่ผมแดง คันผู้ยิ่งบาดนี่ครับผมซอย เอ่อล่ามน้อยสองปีกเด้บาดนี่หลีกให้พ้นเลยครับผมหาได้ก็บ่มีนะครับอันนี้ ที่พีวีครับผมหันบนเดียว ทำการสร้างแนวใดมีแต่เพิ่นครับ บ่ขึ้นบ่เกินพ่อใดก็บ่ได้ครับชิ้นขี่ให้ไก่คางห้างชิ่งเลยครับผมเนี่ย บ่ปานใดเพิ่นว่า คันซ้ายใดนิ้วมือสวยๆบัน ผิวงามขาวอ่อน วายซ้ายนี่อ่อนซ่อนแต่อันนั้นเด้ครับผมน้ำสั่นสาดขุนผมนี่นะครับ ซ้ายหูบนั้นก็ได้ เออยิ่งบุญล้นเด้เอาตนเข้าพางนะสุขสมสางครับโอ้ยปานเจ้าแม่พญาเพิ่นแล้วคันใด ผู้ใส่นิ้วมือสวยเด้อผิวงามขาวอ่อนจักหน่อยนึงสีกบไงเขาเอิ้นนี่ดี คันผู้ยิ่งเนี่ยครับข้อกลุ่มป่องหางตาแดงจักน้อยๆเออก้าวย่างใหญ่พ่อดำเกิงเสมอเอาเด้อเพิ่นว่าเอาซ่อนครับ นอนค่อยบ่เบื่อนะครับ สุขโพดเหลือนั่งเหือถาดล้อมผู้นี้ ขันซ่อมแล้วก็แต่งเอาโลดครับยิ่งประเภทนี้ข้ออุ้มป่อง ขันผู้ซ้ายหัวสีป้อมป้อมอืม ผู้ท้ายหัวสีป้อมป้อมหูบางหลังกงเด้อ เออส่งแต่เอการบ้านครับบ่อ่านถึง ขันยิ่งได้สอนตีเออเฮียงหมอนนี่ลำบากเลย ทุกยากให้ครับเงื่อนเยาตูบตอง ขันผู้ยิ่งนะแย่งหนาเด้อเขียนตาท่าแป้งป้นนี่ครับแต่งตัวดี วายตัณหาล้นเด้นะหุ่นห่อนเรื่องกามเด้น่ะ เออ สวมงามนาคำมาเขาบ้อนนะครับยิ่งประเภทนี้อ่อนซ่อนอันนั้น ไม่ยังละอันนั้นอันนั้นละ นอนขันยั่งขึ้นเลยครับยิ่งประเภทนี้ คันผู้ชายนี่ครับตาเฉียวเหลื่อมครับผิวงามแขนจิวเด้อบาด ทำการค้าเมื่อนาหุ่งเฮือง ควรเลือกเอาครับเป็นเจ้าพ่อเฮือนได้นั่นดี คันยิ่งเอเล่ทองบาดนี่พุ่งหลวงอุ้มบาดนะครับทองสีเอเล่นังทองหลายๆนะ หูพังให้ก็จริงอยู่บุญล้นมากหลายครับคันไส้ไหลซ่อนครับนอนกินสนุกแต่งแต่ได้ แพงคาลานครับโบราณเว่าว่าดีครับแต่งเอารถ คันผู้ไส้อองตองหนามาย่าเขียดง่าย ไส้หูบนั่นครับมันมั่งตัณหาได้เนาะ เออคำแรงมากครับว้ายเศร้านุ่มดมคนเด้นั่นเออการงานนั่นงั้นไม่สนใจ ไปทางใดครับห่วงน้ำแนวนั่นเด้ครับ วันขึ้นมือถือกามเรื่องใหญ่นะครับ ยิงได้ได้ครับดูทื่นงาขามแต่แท้แล้วครับประเภทนั้นเด้อ คันผู้ยิ่งนิ้วตีนนะครับสั้นๆขาทึ่มปันแข้งใหญ่นะ แล้วก็เอิกสวดต้นนะครับว้ายตัณหาหล่นลื่นไผได้นั่น ใจบ่สั่งครับหัวให้หน้าสวน ส่วนหมู่คุยครับโอ้ยลื่นค้นความเบานะครับนินท่าพร้อมว่าจะซาบซอ เบาหลอกล่อยิ่งนั่นบ่ดีเด้อ อาปีแท้ทางกามก็เลิศเพิ่นครับ เงินบาทแบ่งหาได้ก็บ่แพงครับยิ่งประเภทนี้ คันผู้ชายแขนกลมสวยครับยาวลงครับเลื่อยหัวเข่าพุ่นน่ะ วายบุญแลนเต่าครับเงินเขาอังออได้น่ะนะดีกระดอครับชายแสนประเสริฐเลิศลื่นล้ำคำให้บ่มีครับผม หาเอาให้ได้ คันผู้ยิ่งเฮ็ดเวียกบ้านบาดำ เงื่อนซ่านสะอาด ปาดเพิ่นย่องตัวอ่า นางแก้วเลิศศิลป์เด่น หันอวยหนาว่าจากะฟังมวลเว้าก็ดี กิริยาครบถ้วนควรอื่นยอดแม่ยิ่งครับดีหลายเอาโลด พวกปวดเฮือนปวดซ่านดูๆนะ ผู้ชายเลยครับไปมากลมบัดนี้ ซุ่มผู้ชายไปมากลม สายตาลงต่ำๆเว้าสีกระด้างจักหน่อยหมางหน้าบ่งึดคนนะครับดังม่นสวยนะนะในใจไฟจีได้นั่น อ่าตานี้ก็พองนั่นเอ่อขวางเมียก็พองนี่แล้วเพิ่นว่าเอ่อให้หนีเว้นหลีกไกลแท้แล้วนะครับอย่าไกล คันผู้ยิ่งนะครับกินจิกหน้าผมแดงหน้าผากเนี่ย ปากซิมอย่อ วายไผพ่อกะหลีกหนีเด้อ กาลีวุ่นครับตัณหาหมุนคือบักคางเนี่ย เออแนมแต่ข้างยิ่งมั่งศาสนาเด้นั่นนะ คันซ้ายหน้าผากเกี้ยง ตาคือหน้าหูเนี่ยนะ ผู้ยิ่งเลี้ยดูครับบ่เห็นความหาย ซ้ายหูบดีนะครับศักดิ์ศรีนี่อย่าหมิ่นเล่าเด้อเว้าบ่ได้เด้ เอ่อ เฮียนศาสตร์ศิลป์ครับเวทมนต์ครับเหลือหลายเด้นั่น พายครับเมื่อหน้าผ้าเจ้าอยู่ดีเพิ่นว่า ฮู้เวียกบ้านงานสร้างเฮ็ดกินนะครับนะ ดีบัดปลายบิดน้ำเฒ่า คันผู้หญิง เอ่อสูงกำเจียง ถ่ายลามเอิกซิวหวานี่ หวายโสภาควรนะครับ อิมเจรจาตาน ศีลท่านพร้อมนะครับเฮือนสามน้ำสี่กุลสตรีลำเด้จำไว้ยอดแม่ยิ่งเลยนั่นนะครับเออ คันผู้ชายนั่งกินข้าวบัดเนี่ยเหงื่อไหลปานเฮ็ดเวียกเด้อ เออเปียกหูย่อยครับอุ้ยเหลียวเรื่อยครับบ่หายเพิ่นว่าไหลอยู่เรื่อยบ่เซา ชายนั่นทุกข์เล่น ลื่นคนเหลือล้น โฮนเฮให้นะครับไปมีน้ำบาน พ่อนั่นไปนะครับเออเป็นไปแนวอื่นเด้ ชีวิตก็บ่ราบรื่นถึงเฒ่าสัวสิว่างครับทุกทอดมือตายเพิ่นว่า ผู้นี้ นะ คลิปนี้ถือโอกาสสำบายดีครับ